มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชร่วมกับสำนักงานกสทช.เสนอ โรงพยาบาลสร้างสุขเพื่อปวงชน ไกลแค่ไหนก็ต้องได้รักษาที่ดีที่สุด นี่คือหัวใจสำคัญที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว จังหวัดน่าน ยึดถือในการพัฒนาศักยภาพทางการแพทย์อย่างก้าวกระโดด จากโรงพยาบาลชุมชนในพื้นที่ห่างไกล สู่ศูนย์กลางการรักษาที่ซับซ้อนและทันสมัย การก่อตั้งโรงพยาบาลแห่งนี้มีที่มาจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการคุณภาพ แก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ปัจจุบัน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวได้ยกระดับบริการอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในงานศัลยกรรมกระดูกและข้อ และศูนย์ผ่าตัดผ่านกล้อง ที่ได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาให้บริการ ศูนย์ผ่าตัดส่องกล้องนี้ สามารถให้บริการผ่าตัดส่องกล้องสำเร็จได้แล้วถึง 14 รายการ ครอบคลุมโรคซับซ้อนต่างๆ หนึ่งในปัญหาด้านสุขภาพที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในสังคมไทย คือโรคทางเมตาบอลิก อาทิ เบาหวาน ความดัน ไขมัน และภาวะอ้วนทุพพลภาพ ผู้คนจำนวนมาก ไม่ว่าจะอายุน้อยหรือมาก ต่างเผชิญกับภาวะอ้วนลงพุง
โรคทางพวกเมตาบอลิกนะเบาหวานความดันไขมันมันเยอะขึ้นเรื่อยๆในคนไทยปัจจุบันจะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยอายุน้อยๆอายุเยอะๆก็มาด้วยแบบอ้วนลงพุงใช่ไหมฮะอ้วนจนแบบทำอะไรไม่ได้เขาเรียกว่าอ้วนแบบทุพพลภาพนะโรงพยาบาลเราก็เริ่มผ่าตัดส่องกล้องรักษาโรคอ้วนแบบทุพพลภาพด้วยสหสาขาวิชาชีพปัจจุบันเนี่ยทำไปแล้วประมาณสัก100 คนได้นะครับ
พี่นุนาคือหนึ่งในผู้ที่เข้ามารับการผ่าตัดลดน้ำหนัก เดิมเธอมีน้ำหนักตั้งต้นถึง 106.7 กิโลกรัม พร้อมกับภาวะไขมันในเลือดสูง และความดันโลหิตสูงที่คุกคามสุขภาพ
ตั้งแต่ผ่าตัดกระเพาะมาสุขภาพความดันดีไขมันในเลือดก็ดี ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ ไม่มีแบบอะไรแบบว่าโรคภัยไข้เจ็บนี่ไม่มีเลย คือใครก็อยากจะไปรักษาที่กรุงเทพแต่ด้วยแบบว่าค่าใช้จ่ายการเดินทางต่างๆ การที่เราได้มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศทำให้การเข้าถึงการรักษาของประชาชนมากขึ้น ได้รับสิทธิเท่าเทียมกับคนที่อยู่ในพื้นที่เมืองเนาะ
ของเราโชคดีที่มูลนิธิเนี่ยค่อนข้างสนับสนุนให้โรงพยาบาลยุพราชเนี่ยเป็นโรงพยาบาลต้นแบบทำให้การผ่าตัดต่างๆเนี่ยค่อนข้างราบรื่นอันนี้เป็นโครงการของยุพราชที่ผมคิดว่าค่อนข้างดีมาก ประชาชนเข้าถึงจริงๆแล้วก็ได้ใช้เทคโนโลยีต่างๆตามประสิทธิภาพอย่างเต็มที่
ศัลยแพทย์เฉพาะทางกล่าวว่าปัจจุบันโรงพยาบาลสามารถผ่าตัดผ่านกล้องได้ในโรคที่ซับซ้อนหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งตับ มะเร็งตับอ่อน มะเร็งทางเดินน้ำดี หรือแม้แต่การผ่าตัดช่องปอดผ่านกล้อง การผ่าตัดเหล่านี้ดำเนินการโดยทีมแพทย์พยาบาล และบุคลากรที่พร้อมให้คำปรึกษาด้วยใจ ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพ เพื่อยกระดับการให้บริการประชาชนไม่ต้องรอคิวผ่าตัดนาน การดูแลรักษาเทียบเท่าโรงพยาบาลในเมือง และได้รับการดูแลเอาใจใส่ดีเยี่ยม ตั้งแต่คุณหมอ คุณพยาบาล และเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วย นี่คือบทพิสูจน์ถึงคุณภาพการดูแลที่เข้าถึงได้จริง ตามสโลแกนผ่าตัดปลอดภัย มั่นใจไปกับเรา เพื่อสุขภาพดีที่ยั่งยืน ศักยภาพของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงการผ่าตัดผ่านกล้องรักษาโรคอ้วนเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมการรักษาที่ซับซ้อนอื่นๆ เช่น ศัลยกรรมระบบทางเดินอาหาร ศัลยกรรมทรวงอก และงานศัลยกรรมกระดูกและข้อ ออร์โธปิดิก ที่มีศักยภาพในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ข้อสะโพกเทียม ผ่าตัดส่องกล้องไหล่ เข่า และการผ่าตัดกระดูกไขสันหลัง และเส้นประสาท ด้วยการพัฒนาศักยภาพในการให้บริการที่รองรับได้ถึง 140 เตียง และกำลังปรับปรุงก่อสร้างหอผู้ป่วย เพื่อรองรับประชาชนทางตอนเหนือของจังหวัดน่าน รวมถึงอำเภอและจังหวัดใกล้เคียง
ในหลวงทรงห่วงใยชาวบ้าน มีพระราชกรณียกิจมากมายที่ทำให้พระสกนิกรของท่าน หนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญนั้นก็คือ การมีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทำให้ประชาชนทุกคนมีความสุขได้รับการรักษาที่เท่าเทียม
นี่คือการตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้รับบริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพมาตรฐานสูงสุด ไม่ต้องเดินทางไปรักษายังโรงพยาบาลที่อยู่ไกลจากที่พัก และได้รับโอกาสการเข้าถึงบริการที่เท่าเทียมกับคนในเมืองใหญ่